ชลรัศมีกับ VIP
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชลรัศมีกับวีไอพี ค่ะเราจะมาพบกันทุกวันนักขัตฤกษ์ช่วงเวลา 9:25 น.ทางททบ 5 แห่งนี้นะคะวันนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยค่ะว่าวันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่รีสอร์ทหรูต่างจังหวัดหรือว่าจะมาพูดคุยกับเจ้าของรีสอร์ทหรูหรือเปล่านะคะต้องบอกว่าไม่ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะแล้วก็เป็นบ้านพักของแขกรับเชิญ VIP ของเราในวันนี้ด้วยค่ะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะคงจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของท่านมาพอสมควรแล้วโดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครต้องรู้จักท่านอย่างแน่นอนค่ะบอกอย่างนี้แล้วนะคะหลายท่านอาจจะนึกออกว่าแขกรับเชิญของเราเป็นใครจะใช่อย่างที่คิดหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ เห็นว่าบ้านถึงแม้ว่าจะต่างกันนี่นะคะแต่ว่าเป็นสีเหลืองหมดเลยเกี่ยวข้องคุณชายชอบสีเหลืองหรือเปล่าคะ อย่างที่ชอบนี่คุณชายชอบในสภาพความเป็นอยู่หรือว่าชอบลักษณะยังไงคะ
วิถีชีวิตครับ ผมชอบเดินถนน
เป็นแฟนบอลเชลซีเหนียวแน่น
ใช่ รักเดียวใจเดียว ทราบใช่ไหมครับลีดส์กับเชลซีก็คือ
ค่ะ
คู่อริกัน
<laughs> ท่อนนี้ตัดไป
ชลรัศมีกับ VIP
บสก.บริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หรือ NPL และ NPA ที่มีประสิทธิภาพสูง บสก.องค์กรถาวรที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม
ปลดทุกล็อกด้วย Master Key เพียงดอกเดียว อีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจาก Cyber Lock ล็อกคุณภาพที่ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ดังทั่วประเทศ Cyber Lock ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
ชลรัศมีกับ VIP
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บสก องค์กรไทยเพื่อสังคมไทย ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อก ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก และตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ที่หน้าบ้านของแขกรับเชิญ VIP แล้วนะคะ เห็นมีต้นไม้ปลูกมากมายแบบนี้ สงสัยว่าเจ้าของบ้านจะชอบต้นไม้แน่ๆค่ะ เมื่อสักครู่ก็เห็นกำลังยืนดูแลต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับแขกรับเชิญ VIP กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณชายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องขอแนะนำกับคุณผู้ชมก่อนนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรหรือว่าคุณชายหมูแขกรับเชิญ VIP ของเรานะคะ เข้ามาที่บ้านคุณชายร่มรื่นมากทีเดียว มีต้นไม้มากมายเลย คุณชายดูแลตกแต่งเองหรือเปล่าคะ
ชอบต้นไม้ครับแล้วก็ลงต้นไม้เอง
ที่เห็นเป็นต้นไม้ต่างๆ
นะครับ
นี่ก็ฝีมือคุณชายเองเลย
ครับ
ค่ะ
ผมจัดสวนเองอ่า
มีต้นไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบต้นเนี้ยครับ
อ๋อ ต้นนี้คือ
เขาเรียกว่าพุทธเศรษฐีสยามเป็นไม้ใหม่ที่ชอบเพราะว่าดอกมันหอมแล้วก็เป็นไม้ดอกที่อยู่ใน ร่มได้ลำไรได้
ค่ะ แล้วก็ชื่อเป็นมงคลด้วย
ชื่อมงคลด้วยอะไรก็
ค่ะ
หอมมากหอมมากครับ
อืมไม่แปลกใจเลยว่าหนึ่งในนโยบายตอนที่คุณชายหาเสียงก็คือการที่ทำให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นสีเขียวมีต้นไม้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะคะ
ชอบต้นไม้ครับและกรุงเทพควรจะมีพื้นที่สีเขียวเยอะ
อืม อืม
เท่าๆกับมหานครแห่งอื่นครับ
ค่ะเข้ามาเนี่ยนะคะเห็นมีบ้านอยู่หลายหลังในรั้วแล้วก็แต่ละหลังเนี่ยตกแต่งไม่เหมือนกันเลยคุณชายออกแบบเองหรือเปล่าคะ
นี่เป็นบ้านเก่าหลังแรกเลยคุณย่าเคยอยู่ นะครับแล้วผมเพิ่งซ่อมแซมใหม่เป็นเรือนไม้
อ๋อค่ะ อืม
นะครับก็ซ่อมแซมใหม่แล้ว ก็มี อะไรที่เป็นจีนเพราะเมื่อก่อนไทย บ้านไม้ไทยก็มีของจีนเยอะแล้วก็ผมก็อดีตสสเยาวราช
ค่ะ อ๋อก็เลยจะต้องมีของจีนด้วยของต่างๆที่ตกแต่งก็เป็นของที่คุณชายเลือกมาเองทั้งนั้น
ครับ ครับผมแต่งบ้านเองหมด
ค่ะอีกหลังหนึ่งก็สวยงามเหมือนกันเนี่ยนะคะก็คือลักษณะคล้ายๆเป็นเหมือนบาหลีคล้ายๆกึ่งๆรีสอร์ทเนี่ยค่ะคุณชาย
ก็ไว้สำหรับ เลี้ยงแขกหรือว่าเวลาเพื่อนมาในจำนวนมากก็มานั่งนี่ได้ครับ
อืมเป็นเรือนรับรอง
ค่ะก็ประมาณสร้างเมื่อ15 ปีที่แล้ว
ค่ะอันนี้ออกแบบเองด้วยไหมคะ
ไม่ครับมัน <laughs> ออกแบบไม่ได้แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ตกแต่งข้างในก็มาจากความคิดผมอะครับส่วนข้างใน
อืม ค่ะ เห็นว่าบ้านถึงแม้ว่าจะต่างกันเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นสีเหลืองหมดเลยเกี่ยวข้องคุณชายชอบสีเหลืองหรือเปล่าคะ
ผมชอบสีเหลืองและบังเอิญเกิดวันจันทร์เลย
อ๋อก็เลยทำให้ตกแต่งใช้สีเหลืองด้วยนะคะอย่างนี้วันนี้มาเยี่ยมที่บ้านคุณชายอยากจะขอให้คุณชายช่วยเปิดบ้านให้ได้เข้าไปเยี่ยมชมสักนิดได้ไหมคะ
ฮะ ยินดีครับ
ค่ะ
เชิญครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ เดินเข้ามาข้างในเรือนรับรองมีรูปภาพขนาดใหญ่
ครับ
ต้องเป็นบุคคลที่มีความสำคัญนะคะ
ก็เป็นปู่ผมครับต้นราชสกุลบริพัตรนะครับ จอมพลเรือจอมพลสมเด็จพระบรมองค์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตครับใน
ค่ะ
รัชกาลที่5
ทรงมีคุณูปการมากมายนะคะ
นะครับ ครับ
ค่ะเอาละค่ะให้คุณชายพาเดินชมสักนิดนึงนะคะ
เชิญครับ
การตกแต่งภายในเรือนรับรองแห่งนี้คุณชายออกแบบเองหรือเปล่าคะ
ก็มีมืออาชีพออกให้นะครับแต่ว่าผมก็มาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนู่นนี่เติมนู่นเติมนี่ตาม
ค่ะ
อารมณ์
เห็นมีเปียโนหลังใหญ่อยู่ด้วยคุณชายเล่นเปียโนด้วยหรือเปล่าคะ <chuckles> ค่ะ
ไม่ ลูกชายคนโตเล่นมาก่อนนี้นะครับเดี๋ยวนี้ก็มีไว้เผื่อเพื่อนอยากเล่นเพื่อนก็สนุกสนานดีนะครับ
อืม ค่ะแล้วปกติคุณชายชอบฟังเพลงแนวไหนคะ
ผมฟังได้หมดนอกจาก heavy metal กับ rap
ค่ะ
แต่ช่วงหลังนี้ฟังเพลงคลาสสิกมากกว่า
อืมค่ะ ดูนะคะตอนนี้มีตู้กระจกด้านข้างเนี่ยมีเครื่องแก้วต่างๆนี่คือเป็นของสะสมของคุณชายหรือว่ายังไงคะ
ก็ของเป็นมรดกตกทอดมา จากบรรพบุรุษครับ
ค่ะแต่ว่าที่สะดุดตามากๆเข้ามาในเรือนรับรองแห่งนี้นะคะก็คือโต๊ะรับแขกด้านหน้าค่ะเห็นมีกล่องไม้ขีดอยู่จำนวนมากเลยค่ะคุณชายอันนี้นี่น่าจะเป็นของสะสม
ใช่ครับ
ค่ะอยากให้คุณชายพาดูสักนิดนึงนะคะว่าโหเยอะมากขนาดนี้นี่สะสมมานานไหมคะ
ก็ประมาณ15 ปีมั้งครับ
15 ปี
ครับ
เคยลองนับไหมคะว่ามีสักกี่พันกล่อง
ไม่เคยช่วงหลัง
ค่ะ
มีน้อยมากเพราะสมัยนี้ก็ห้ามสูบบุหรี่ดังนั้นโรงแรมกับร้านอาหารจะไม่มีกล่องบุหรี่ให้ละไอ้กล่องไม่ขีดแล้วนะ
อืม ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าถือว่าเป็นของหายากเลย
อีกหน่อยก็คงไม่มีละ
ค่ะอันนี้ยังมีใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะทำไมถึงสะสมกล่องไม้ขีดคะคุณชาย
มีพญานาคมี ชอบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันชอบ <laughs> มันชอบแล้วก็
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่เตือนความทรงจำได้ง่ายที่สุดแล้วเวลาเดินทางมันเบานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่กระเป๋าก็ง่าย
อืมอย่างมีกล่องไหนที่คุณชายพอจะจำได้ว่าเห็นปุ๊บแล้วนึกเลยว่าโอ้เคยไปที่นี่มาก่อนเนี่ยค่ะ
มันก็ อันนี้ผมกติกาคือผมต้องสะสมเองนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ให้
คนซื้อมาฝากไม่ได้
คนอื่นมาไม่ให้ดังนั้นก็ทุกอย่างมันก็มีความทรงจำของมันเองครับ
แสดงว่าที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่คือสถานที่ที่คุณชายเคยเดินทางไปมาทั้งหมด
ครับครับ
โอ้โฮมีอย่างเห็นกล่องบางกล่องสวยทีเดียว
ก็มีรัสเซีย
ค่ะเป็นรูปปราสาท
อันนี้ใหม่ใหม่เพิ่ง
นะคะ แล้วก็มีอันไหนที่เก่าๆหรือว่านานมากๆแล้วไหมคะ
มีแต่อยู่ข้างในข้างใต้ครับเป็นอย่าง มาจากเทคที่มัน ไม่มีแล้วอ่ะ ที่ คง
ค่ะ
ไม่ทันมั้ง
เกิดไม่ทัน
ชื่อ ไดอาน่าที่ Oriental Plaza มาก่อนนี้เมื่อก่อนนี้ดังมากก็อยู่แถวนี้ข้างในข้างใต้ข้างใต้
ค่ะ
แต่นี้ไม่มีแล้ว
ถ้า จะถามว่ามีชิ้นไหนที่ชอบหรือว่าประทับใจเป็นพิเศษคะคุณชาย
ก็ชอบหมดเลยครับผมเป็นคนสะสมมา
อืมคุณชายไปมาหลายประเทศมีประทับใจที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ประเทศอังกฤษก็คือบ้านที่สองนะครับดังนั้นก็คงไม่นับนะครับเพราะชอบที่นั่นมากที่สุด ก็ฝรั่งเศสก็ชอบมากนะครับแล้วก็อเมริกาก็ บางส่วนเช่นซานฟรานซิสโกกับนิวยอร์ก
ค่ะอย่างที่ชอบนี่คุณชายชอบในสภาพความเป็นอยู่หรือว่าชอบลักษณะยังไงคะ
วิถีชีวิตครับผมชอบเดินถนน และเมืองที่ผมชอบนี่คือเมืองที่สามารถเดินถนนได้ไม่ใช่ต้องนั่งรถอย่างเดียวนะครับ
อืม
อันนี้สำคัญสำหรับผมนะครับ
ค่ะ อย่างคุณชายเองเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วก็เดินทางไปหลายประเทศได้นำเอาแนวคิดหรือว่าอะไรที่จะมาปรับใช้กับกรุงเทพบ้านเราด้วยไหมคะ
มันเยอะแยะนะครับ <coughs> แต่ที่สำคัญอย่าง คนพิการ ครับสังคมไทยเป็นสังคมที่เอื้ออาทรนะครับแต่แปลกมากเลยเครื่องอำนวยความสะดวกให้คนพิการเนี่ยเกือบไม่มีอย่างห้องน้ำเนี่ยเกือบไม่มีเลยนะครับซึ่งต้องทำนะครับแล้วก็เรื่องสวนที่เมืองนอกสวนเขาเยอะและสวยดูแลดีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องทำให้ได้มาตรฐานสากลแล้วก็ขยะ เมืองสำคัญสำคัญก็มีวัฒนธรรมในการจัดการเรื่องขยะค่อนข้างดีกว่าเรานะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเอาจากคนอื่นได้ครับแต่ว่าสิ่งที่คนอื่นไม่มีที่กรุงเทพมีก็คือ ความเอื้ออาทรความอบอุ่นนะครับ
รอยยิ้มของคนกรุงเทพนะคะก็เป็นสโลแกนที่คุณชายใช้ในตอนหาเสียงเลย
รอยยิ้ม ครับ ก็ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะก่อนหน้าที่จะมารับตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครน่าจะได้มีเวลาที่จะใช้เวลาอยู่ในบ้านมากพอสมควร
ใช่ครับมากกว่านะ
ปกติค่ะปกติเวลาคุณชายอยู่ที่บ้านคุณชายชอบที่จะทำอะไรคะกิจกรรมต่าง
ฟังเพลงอ่านหนังสือ ดูบอล ว่ายน้ำ
ๆค่ะ
ทำอาหาร
เป็นแฟนบอลเชลซีเหนียวแน่น
ใช่ เป็นมา45 ปีละ
ค่ะทำไมถึงชอบเชลซีเป็นพิเศษคะคุณชาย
ตอนผมไปอังกฤษ ครั้งแรกนะครับคือเมื่อ45 ปีที่แล้วเนี่ย ที่ที่เราไปพักแล้วตอนแรกก็ตรงเชลซีอะครับ
อืม
แล้วตอนนั้นทีมเชลซีมันเป็นทีมรุ่นใหม่ดาวรุ่งเยอะ
ค่ะ
โด่งดังมากก็เลยติดใจ แล้วก็ ไม่เปลี่ยนใจรักเดียวใจเดียวแต่มันก็อีกไม่กี่ปีต่อมาก็ตกต่ำ
อืม ค่ะ
ตกต่ำไปนานจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้เองอะ
จะคล้ายๆกันอย่างทิพย์เคยเรียนอยู่ที่ลีดส์ทิพย์ก็จะแอบเชียร์ทีมลีดส์ถึงแม้ว่าตอนนี้จะตกอันดับไปแล้ว
อ่า ทราบใช่ไหมครับลีดส์กับเชลซีก็คือคู่อริกัน
ค่ะ <laughs> ท่อนนี้ตัดไป ค่ะ
ปี 1971 แข่ง รอบชิงชนะเลิศ FA คัพ final กันนะครับ มีกรรมการเนี่ยนะเอาไอ้เทปมาดู
ค่ะ
เมื่อ2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยเอาเทปมาดูแล้วบอกว่าถ้าใช้มาตรฐานในการเป็นกรรมการนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับอะไรจะเกิดขึ้นปรากฏว่าเขาสรุปว่าคงจะเหลือประมาณ6-7 คนครับ
อืม
ที่เหลือถูกไล่ออกใบแดงหมด
โอ้โหเรียกว่าทำผิดกฎหมดเลย
รุนแรงมากรุนแรงมาก
และครั้งนั้นทีมไหนชนะคะคุณชาย
เชลซีครับ
<laughs> ยอมแพ้
ถึงได้จำได้ถึงได้จำได้
นะคะจากห้องรับแขกเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูที่ห้องอาหารต่อเลยนะคะ
ยินดีครับ
จากห้องรับแขกนะคะเราเดินเข้ามาที่ห้องอาหารสะดุดกับรูปภาพขนาดใหญ่เนี่ยค่ะคุณชายเป็นภาพอะไรคะ
เป็น abstract ของอาจารย์ประเทืองครับ
ศิลปินชื่อดังนะคะ
อ่า
รูปภาพนี้คุณชายได้มานานแล้วหรือยังคะ
เพิ่งได้มาครับเพิ่งได้มา
แอบถามมูลค่าได้ไหมคะ
อะไรนะก็เยอะ
เยอะอยู่เหมือนกันนะเป็นหลัก
<laughs> อาจารย์ประเทืองต้องเยอะอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ หลายแสนเหมือนกันนะคะแต่ว่าสวยงามทีเดียวค่ะ
ครับ
เห็นภาพอย่างนี้แสดงว่าคุณชายก็เป็นคนที่ชอบเรื่องของศิลปะด้วยเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ชอบมากครับ
เคยวาดภาพ
ไม่มีความรู้เท่าไหร่นักแต่ชอบ
หรือว่าระบายสีเองด้วยไหมคะ
ไม่ครับชอบ ว่าอะไรเล่นๆเท่านั้นนะแล้วก็โยนทิ้ง
อืม นอกจากฟังเพลงคลาสสิกชอบงานศิลปะแล้วมีอะไรอีกที่ คุณชายชอบที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนสบายๆคะ
อ่านหนังสือครับ
อือฮึ
อ่านหนังสือหนังสือประวัติศาสตร์บ้างหนังสืออ่านเล่นบ้าง